สบายดีพี่น้องบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ลำหน้าแล้วเขามันกำลังเขียวพี่น้อง เขากำลังเริ่มเขียวลำไหลได้ประมาณ สามสี่มือพี่น้อง ลำแล้วเด้ เขากำลังเขียวงามงามพี่น้อง หมูมันทันเขียวก็มี หมูมันทันเขียวส่วนที่เขียวลำก่อนพี่น้องมันก็เขียวในจักหน่อย โอ้บรรยากาศได้ได้ขนาดพี่น้องเลยฝนก็บ่ตกช่วงนี้ แต่ว่าหน้าเขาเป็นหน้าน้ำค่ำพี่น้อง มันก็เลยแบบว่า น้ำมันมีตลอดนะน้ำตลอดแล้งตลอดฝน ขนาดนั้นยามแล้งยังเฮ็ดนาแซงไร่อะนะพี่น้องมันก็เลยแบบ น้ำมันก็เลยมีตลอด มันก็เลยเฮ็ดให้แบบเขาเฮากะ มันก็เลยเขียวไว้ ถึงสิฝนบ่ตกก็สามารถมีน้ำได้ตลอดแล้งตลอดฝนพี่น้อง โอ้ย แต่ก็มีบอนบ่มีน้ำคือบอนบ่มีน้ำพี่น้อง มันบ่มีน้ำก็หญ้าขึ้นเริ่มขึ้นแล้วเด้ โอ้ มาเลาะเบิ่งน้ำหน้าพี่น้อง มาลองเบิ่งน้ำหน้ายามแลง ว่าน้ำไผไหลมีน้ำพออัดได้หรือบ่น้ำบ่ไหลพี่น้อง ถึงอัดไปก็น้ำมันบ่มันบ่ขึ้นหั้นนะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามแลงเฮา อยู่ไร่อยู่นา อยู่บ้านอยู่สวนคือเก่าหั่นแหละ มื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขึ้นไร่ ก็มื้อนี้บ่สำบายบ่ได้ขึ้นไร่ เนื่องจากแสบท้องแห้ง แสบท้องเป็นกระเพาะพี่น้อง แสบท้องแสบแท้แสบว่ามื้อเช้านี่ลุกลุกบ่ไหลเด้อเด้อบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเด้อมาถ่าย ถ่ายทงไร่ทงนาให้เบิ่งซื่อๆว่าเขางามปานใด ที่จริงเขาบ่ได้งามปานใดดอกพี่น้องแต่ว่า เพราะว่าน้ำฝนมันบ่ตกช่วงนี้เนาะ ฝนบ่ตกมันก็เลยบ่อยากงามปานใดถ้าฝนตกนี่ถ้าใส่ปุ๋ยนี่โอ้งามคัก แต่ว่าปีปุ๋ยปีนี้มันก็แพงอะนะพี่น้อง แปดแสนปลายเก้าแสนสอบหนึ่ง ไผก็บ่มีปัญญาใส่ดอก ถ้าสิใส่ปุ๋ยหั้นนะ ซื้อเขากินดีกว่าเขาว่า ไผก็ว่าจังซั่นน่ะนะเลยบ่ได้ซื้อบ่ได้ใส่ บ่มี บ่มีหยังมากมายพี่น้อง กาก็ตะกาก็ยัง ตาครึ่งพี่น้องเอ้ย ตาหนึ่งกับครึ่งหนึ่งเสียไว้ลำหน้าลุมแต่ว่าหน้าลุมมันยังทันได้แล้ว โอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งตากาพี่น้อง ตากาเฮา ตากาตานี่ลกไปได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ยังแค่ยังอีกครึ่งหนึ่งสิลกไปลำหน้าลุมเฮา นี่ตาหนึ่งพี่น้อง โอ้ยกางามงามพี่น้องเอ้ย ตาเดียวนี่ สิลกไป หน้าบ้าน โอ้ยฝนก็บ่ตกเทื่อมีแต่หึ่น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 พี่น้องเอ้ย นี่ก็สี่โมงสี่โมงปลายแล้วแต่ว่ามันมืดครึ้มคือฝนตกแต่ว่าก็บ่ตกเทื่อ แน่พี่น้อง เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพามาเบิ่งเขาที่ว่าเขาให้หน้าที่ว่าดำแล้วพี่น้องบ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็สิลากันไปพี่น้องเพราะว่า เฮาก็บ่ได้ไป สร้างคลิปทางใดนะ ก็เลยว่ามาถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนาให้เบิ่งซื่อๆบรรยากาศยามแลงพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง